เอาครับร่วมด้วยช่วยกัน วัน ร่วมด้วยช่วยกันเพิ่นก็กำลังเคลียร์ ดินนะครับเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว
ถ่ายรูปตอนคนหลายๆให้นั่นเลยเด้อ
นี่ไงนวล ไอ้นวลเรามาซอยพี่น้องเอ้ยบัด อันนี้ไปยังเฮี้ยงคือเก่าละเขาหาบหาบอยู่เบิ่งดูพี่น้อง <laughs> ไปยังเฮี้ยงข่อย <laughs> ไปตาเหลียตวนเล่าบ่ หนูคนน้อยคนน้อยก็มาซอย อ่าไปยังสวยไปยังสุบันเล่ากลแล้วเราเมียนั่งเศร้ามีแห้งนะครับ เศร้ามีแห้งกัน ไม่ใช่นวลเฮาก็มาซอยอ่า
ย่ำดันเขามาข่อยว่าพ่อมันไหนคือบ่อยข่อยพ่อ
อ่ายิ่งมีผู้เดียวพี่น้อง ยิ่งมีผู้เดียว อ่าคลิปนี้ก็ไปสำนีนะครับ